Workability What I do You ทำได้ พิธีกร อิคคิว
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Workability What I do You ทำได้ อาชีพที่เราจะทำวันนี้จะเป๊ะหรือเละยังไงอะตามดิฉันมาค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะดิฉันบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศในร้านตอนนี้เนี่ยโอ้โหหอมคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นอะไรสักอย่างนะคะ อาชีพที่เราจะมาทำวันนี้เนี่ยคืออาชีพบาริสต้านั่นเองค่ะ ไปพบกับเขากันเลยค่ะกับพี่วอยสุภโชคตรุษเจริญ พี่วอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วอยเดี๋ยววันนี้เนี่ยหนูจะชวนพี่วอยมาคุยเรื่องการทำบาริสต้าเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ฮะ
ที่นั่งภายในร้านกาแฟ
พี่วอยเป็นบาริสต้าของร้าน Dot Coffee แห่งนี้นะคะ พี่วอยเนี่ยทำตำแหน่งอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นบาริสต้านะครับอยู่ในนี้ก็คือต้องทำหน้าที่ตั้งแต่รับลูกค้ายันเสิร์ฟแล้วก็เปิดร้านปิดร้านเลยครับ
แล้วอะไรที่ทำให้พี่วอยเนี่ยจับพลัดจับผลูเข้ามาทำงานที่นี่ได้เหรอคะ
คือตัววอยเองอะครับมาเสียการมองเห็นภายหลังก็เลยมีความสนใจที่แบบว่าอุ้ยเราไม่เคยเห็นคนพิการหรือแบบคนตาบอดมาทำร้านกาแฟฮะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยสนใจก็เลยเลือกตัดสินใจที่ว่าแบบพอเราฝึกงานจากโรงแรมเสร็จก็เลยมาทำงานที่นี่เลย
ก่อนที่พี่วอยจะต้องมาทำงานจริงเนี่ยพี่วอยต้องทำการฝึกมาก่อนใช่ไหมต้องทำการ train ก่อนประสบการณ์ตอน
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
train เนี่ยหนักหน่วงขนาดไหนครับพี่วอย
โอ้ต้องเรียกว่าแบบโหดมากอย่างรุ่นวอยที่ว่าแบบพนักงานประจำเนี่ยเขาเหลือแค่คนเดียวดังนั้นเราจะต้องแบบรีบเป็นแล้วก็ภายใน1
อุ๊ย ค่ะ
เดือนนะครับต้องรีบเป็นทุกอย่างเลยการต้อนรับลูกค้า service mind หรืออะไรต่าง
พี่วอยเนี่ยมี trick หรือว่าเคล็ดลับในการจำสูตรจำเมนูไหมคะ
ๆก็คือเคล็ดลับของวอยครับก็คือเราจะท่องไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยฮะเพื่อที่ว่าเราอย่างน้อยเราก็ได้จำแล้วก็ได้เห็นภาพมากขึ้นว่าแบบอเมริกาโน่เราต้องใส่อะไรบ้างแล้วเราก็จะจำได้ว่าแบบอเมริกาโน่ลาเต้คาปูเนี่ยมันต่างกันยังไงต้องใส่อะไรบ้างก่อนหลังร้อนเย็นรสชาติเป็นยังไงด้วย
อ๋อ การทำอาชีพบาริสต้าของพี่วอยเองเนี่ยที่ร้านนี้เนี่ย
อ่า
มีความท้าทายไหมคะ
ก็ความท้าทายนะจะเป็นเรื่องของการรับส่งออเดอร์ที่แบบเวลาลูกค้ามาจำนวนมากๆเป็นอีเวนต์ใหญ่เงี้ยครับ
อ่าก็คือตุ้มเดียวเลยไหมพี่วอย
ใช่ ใช่ครับแบบมาตุ้มใหญ่แล้วก็ด้วยที่ว่าด้วยการมองเห็นของเราก็อาจจะไม่ได้เห็นเยอะเนี่ยฮะเราก็จะรับออเดอร์แบบช้าหน่อยฮะ
อ๋อ อย่างมากสุดเลยเนี่ยพี่วอยเคยเจอเนี่ยกี่คนคะ
ถ้าติดต่อกันประมาณสัก20-30แก้วเลยฮะ
จริงไหมคะเนี่ย
ต่อกันใช่
โอ้โหเยอะมากพี่วอยแล้วทำทันกันไหมคะหลังร้าน
ใช่ ก็คือถ้าเราเจอบ่อยๆฮะเราก็จะชินกันแล้วฮะแล้วก็จะรู้วิธีการจัดระเบียบการจัดแบบของต้องวางไงทำอะไรก่อนฮะ
โห แล้วหนูอยากรู้ส่วนตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าจากการทำงานมา5ปีในการเป็นบาริสต้าที่ Dot Coffee เนี่ยอะไรคือเมนูที่พี่วอยชอบที่สุด
เราจะชอบเป็นเลมอนเอสเปรสโซ่ฮะ
มันคือกาแฟบวกกับเลมอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น
ค่ะแล้วทำยากไหมคะ
ง่ายมากเลยฮะ
ง่ายมาก
ใช่
เดี๋ยวเราไปลองทำกันดีกว่าไหมคะพี่วอย
ได้ครับ
โอเคค่ะแต่ว่าช่วงหน้าดิฉันจะไม่ใช่คนที่ดำเนินรายการแล้วจะเป็นใครมาทำเลมอนเอสเปรสโซ่กับพี่วอยไปดูกันเลยค่ะ
หน้าเคาน์เตอร์กลางร้าน พิธีกร ออมสิน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงขอทำด้วยค
ขอทำด้วยคน
น เมนูวันนี้ที่เราจะทำก็คือ
ก็จะเป็นเลมอนเอสเปรสโซ่ครับ
เลมอนเอสเปรสโซ
ใช่ครับจะมีเลมอนด้านล่างแล้วราดช็อตกาแฟข้างบนครับ
่ ราดช็อตกาแฟข้างบนด้วยพี่วรพร้อมนะคะ
ใช่ พร้อมครับ
ไปลุยกันเล
ไป
ย และก่อนที่จะไปทำแบบลงมือทำจริง ๆนะคะ วันนี้มี item วันนี้ออมจะปิดตาทำกาแฟฝากพี่วอยดูแลหนูด้วย
นะ ได้ครับว่าดูแลให้เอง
โอเค โอเคนะคะอ่ะเราพร้อมแล้วก็ปิดตาเลย
ก่อนแรกเราจะต้องบดกาแฟก่อนครับ
บดกาแฟ
กดได้เลยครับโอเค ทีนี้เราจะหยิบด้ามชงซ้ายมือนะครับมาหยิบแก้วออกมา
โอเค อ่า
แล้วก็คว่ำแก้ว
ออมสินใส่กาแฟบดลงในด้ามชง
เราจะต้องมีอุปกรณ์ในการเกลี่ยครับคือเรียกเป็นมาการองครับใช่ครับจะอยู่ซ้ายมือฮะ
ก็คือตัวนี้ เฮ้ย ไปอีกไปอีกไปอีกอยู่นี่อยู่นี่
ทีนี้เราจะเอามาวางไว้ข้างบนด้ามกาแฟเลยฮะ โอเค
วางไว้บนด้ามกาแฟ
แล้วก็หมุนฮะหมุนให้รอบเลยฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะมันอยู่ไหนอะทุกคน
ได้
เฮ้ยอยู่นี่
ใช้มาการองเกลี่ยกาแฟให้เรียบ
ยากอะ
เราก็หมุนได้เลยฮะหมุนรอบๆเลย
โอเค
โอเคทีนี้เราใช้ tamper ครับแล้วกดตรงๆเลยครับประมาณสักทีสองทีครับ
ใช้เทมเปอร์อัดกาแฟให้แน่น
โอเค
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ทีนี้เราจะไปเจอความร้อนแล้วฮะ ทีนี้
ไอเกซึมิตา
ขยับซ้ายครับการใส่ด้ามจะต้องเอียงไปทางซ้ายนิดนึงครับ
ไปซ้ายนิดนึง
ใช่ใส่ให้ตรงซ้ายครับแล้วก็บิดมาทางขวาครับ
โอเค เรียบร้อยค่ะ
ออมสินใส่ด้ามชงให้เข้าล็อกในเครื่องทำกาแฟ แล้วหยิบแก้วมารองกาแฟ
นี้ลองตรงทางน้ำไหลค่อยๆแตะหาทางน้ำไหล
ไว้ ค่อยๆหาทางน้ำไหล โอเคเห็นแล้วค่ะ
ให้ตรงทีนี้เลมอนเอสเปรสโซ่จะใช้ปุ่มบนซ้ายมือครับ
กดปุ่มน้ำร้อนสกัดกาแฟ
ทีนี้เราจะไปทำตัวเลมอนก่อนนะ
โอเค
เราก็จะกดเป็นตัวไซรัปครับกับน้ำ
ไซรัปอยู่
เราจะไล่เรียงจากซ้ายมือนะครับ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ไล่ขึ้นไปจนขวดสุดท้ายเลยฮะ
หนึ่ง สองสาม
3 ปั๊มครับขึ้นสุดลงสุดได้เลยครับ
ครับ สอง สามเรียบร้อยครับให้ต่อ
ทีนี้เราถอยมาขวดหนึ่งครับจะเป็นน้ำเปล่า
ปึ้งกลับมา
กลับมาซ้ายมือฮะ13ปั๊มครับ
สามปั๊บหนึ่ง
ต้องฟังเสียงให้มันออกก่อนฮะ
สี่ หก เจ็ด
ต้องขวดนี้ฮะ
อ้าวแล้วที่กด
อันนี้ขวดเลมอน
เลมอนเท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนี้ถูกไหมคะ
ใช่ฮะ
โอเคหนึ่งอันนี้ไงใช่ไหมโอเค
ใช่ฮะจะมีเสียงน้ำ
โอ้โห ร้อยอ่ะ
ทีนี้ช้อนจะอยู่ขวามือครับ
หยิบช้อนคนน้ำให้เข้ากัน
ตักน้ำแข็งซ้ายมือครับตรงนี้จะมีที่วางครับวางแก้วได้เลยตรงนี้
ตอนนี้วางแก้ว
แล้วก็ที่ตักจะอยู่ข้างบนครับข้างหน้าเลยตรงนี้
โอเค
แล้วก็เปิดถังน้ำแข็งฮะตักประมาณหนึ่งตักครับโอเค
โอเค
แล้วทีนี้ก็หันไปเอาช็อตกาแฟครับอันนี้
โอเค หันไปเอาช็อตกาแฟ
แล้วเราจะใช้ค่อยๆใช้มือครับควานหาช็อต
อยู่นี่อยู่นี่ เจอแล
อยู่ช็อต้ทีนี้หมุนขวาครับ
ว หมุนขวาปึ้
ใช่หมุนขวาแล้วก็ค่อยๆเดินครับชนทีนี้เราจะใช้มือขวาครับค่อยๆควานหาแก้วแก้วที่เราวางอยู่จะหาแผ่นยางครับอยู่บนแผ่นยาง
ง เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
มาเจอแก้วแล้วทีนี้เราก็คว่ำช็อตกาแฟข้างบนได้เลยครับ คว่ำไปตรงๆได้เลยครับเราจะใช้ฝาครับเป็นฝาแบนครับจะอยู่ข้างหน้าอันแรกเลย
ปึ้งปึ้ง ฝาแบนอันนี้
โอเคปิดตรงๆได้เลยครับ เช็ดขอบแก้วให้ทั่วแล้วก็ ก้นแก้วครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอ้สีสวยเลยฮะ
เฮ้ยเลยเหรอคะ
ใช่ครับสีสวยแล้วตรงได้เลยครับ
ตรงไป
ขวามือได้เลยครับ
ออมสินนำกาแฟไปเสิร์ฟ
โอเคหลอดกับทิชชู่จะอยู่ด้านล่างครับ
โอเค โอเคหลอดทิชชู่
ใช่ครับเอามาอย่างละหนึ่งครับ
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
วางคู่กันเลยครับ
เรียบร้อยค่ะ เลมอนเอสเปรสโซ่ได้แล้วค่ะ ขอดูผลงานตัวเองหนึ่งสองปึ้ง
ออมสินถอดผ้าปิดตาพบว่าในแก้วมีกาแฟน้อยมาก
อย่าเรียกเอสเปรสโซ่เลยค่ะ น้อยมาก คุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามีกรรมการตัดสินว่าจะอร่อยสู้พี่วอยทำไปตอนต้นได้หรือเปล่าไปดูกัน
ใช่
ที่นั่งภายในร้านกาแฟ
ค่ะเราอยู่กับพี่เบนซ์ปิยทัศน์ตั้งชูทรัพย์ผู้จัดการร้าน Dot Coffee ค่ะ ยินดีต้อนรับพี่เบนซ์ด้วยนะคะวันนี้แต่ก่อนอื่นเมื่อกี้หนูไปทำกาแฟมาแล้วให้ลองชิมว่าหนูพอที่จะเป็นบาริสต้าฝึกหัดร้านนี้ได้ไหมนะคะไม่ต้องคนก็ได้ค่ะน่าจะเปรี้ยว
พี่เบนซ์ชิมกาแฟ
สงสารพี่เบนซ์พูดตรง
อืม อืมสดชื่นมากครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็สำหรับครั้งแรกกับระยะสั้นที่น้องวอยช่วย train ตรงนั้นนะครับ
หนูให้เครดิตพี่วอย 100% นะคะแต่เรื่องความอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่ฝีมือหนูล้วนๆนะคะพูดตรงๆว่ามันยาก
ครับ
เลยนะหนูทำกาแฟหกไปเยอะด้วย <laughs> พอสมควรคือเข้าใจเลยว่าความรู้สึกของพี่ๆที่เป็นบาริสต้าเนี่ยก็ต้องมีการ train มาก่อนแล้วเนาะไม่งั้นไม่ใช่ว่าจับปุ๊บปั๊บทำได้เลยแล้วก็อย่างพี่เบนเป็นผู้จัดการร้านไม่พอเป็นคน
ใช่ครับ
train เองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าการ train ของร้านพนักงานร้าน Dot Coffee นี่เป็นไงบ้าง
เริ่มจากการที่ให้เขาเนี่ยทำความรู้จัก อุปกรณ์ต่างๆว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีหน้าที่การทำงานยังไงรูปลักษณะเนี่ยแบบไหนเพราะว่าเขาจะคลำทุกอย่าง
อืม ต้องคลำใช้มือคลำเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ใช้มือคลำทุกอย่างใช่ครับรวมถึงเครื่องชงอุปกรณ์ต่างๆที่แบบเขาต้องใช้งานเขาต้องรู้ว่าจุดไหนเนี่ยมันมีความร้อนคือถามว่าเราจะปฏิเสธความร้อนได้ไหมคงไม่ได้เพราะว่าจริงๆอย่างเรามองเห็นเองยังโดนเลย
ก็ยังโดนเองเลย
ใช่ยังปฏิเสธไม่ได้งั้นคนที่มองไม่เห็นก็ต้องยิ่งรู้มากกว่าค่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนการทำเครื่องดื่มฝึกต่างๆตาม station ต่าง
แล้วหลังจากที่ทำงานร่วมกันมากี่ปีแล้วคะกับร้าน Dot Coffee
ๆตอนนี้ก็คร่าวๆเกือบ6ปีแล้วครับ
เกือบ 6 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์หลังทำงานร่วมกับคนพิการ
ใช่ครับ ก็ได้รับค่อนข้างเยอะครับทั้งด้านของธุรกิจเองแล้วก็รวมถึงเรื่องของคนพิการเองเราก็ไม่ได้
อืม
ชัดเจนว่าเราจะเข้าใจคนมองไม่เห็น มากสักทีเดียวอะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อนข้างมา sharing กันกับคน มองไม่เห็นด้วยส่วนหนึ่งบางทีเราใช้กฎเกณฑ์ของเราเป็นหลักจริงๆเราก็เคยชินกับการที่แบบ ให้ทำลักษณะนั้นเนี่ยคงทำได้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าเขาเนี่ยจะต้องหาวิธียังไงมากกว่าตรงนี้
อืม
พอเราเริ่มแบบที่จะมาเริ่มแชร์กับเขาว่าเขาควรจะทำแบบไหนแล้วให้เขาแชร์ว่า แบบนี้มันเหมาะกับเขาไหมเนี่ยมันก็เปลี่ยนภาพไป
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เบนซ์ด้วยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ในการเป็นผู้จัดการร้านของ Dot Coffee ของเราในวันนี้ขอบคุณพี่เบนซ์ค่
ครับ
อิคคิวและพี่วอยหน้าเคาน์เตอร์ร้านกาแฟ
ะ
อ่ะแล้วก่อนจะจากกันไปค่ะพี่วอยค่ะหนูเนี่ยอยากจะให้พี่วอยเนี่ยฝากถึงคนที่มีใจรักหรือว่ามี
ฮะ
passion อยากจะทำอาชีพบาริสต้าหน่อยค่ะว่าเขาเนี่ยควรจะทำอะไรไงควรเริ่มจากตรงไหนหรือ
อืมได้
มีอะไรที่อยากบอกไหมคะ
ได้ครับคนที่มีความฝันที่จะเป็นบาริสต้านะครับบอยเชื่อว่าทุกคนทำได้ดังนั้นลงมือทำแล้วก็บอยเชื่อครับว่าทุกอย่างเป็นไปได้แน่นอนฮะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Workability What I Do You ทำได้ EP หน้าจะมาเป็นอาชีพอะไร ติดตามรอดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้หนูอิคคิวและพี่วอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวอักษรขึ้น ผลิตโดยนักศึกษาคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ขอขอบคุณ พี่เบนซ์ พี่วอย และร้าน Dot Coffee